ขึ้นสะพานวัดแม่งไปเลยไปจบจบไป
เอาจริงนะเพื่อน
ตัวเดียวเอาจริงคนเราเกิดมาครั้งเดียวตายครั้งเดียว
สุด
เพื่อนไม่เคยฟังเพลงเหรอยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวกระเจียวข้าศึกอะ What What the fuck สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม Pubg จากที่ไหนผมมีร้านเติม ยู ซี เกม Pubg มาแนะนำชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาดและเติมไวมากๆวิธีการเติมก็ง่ายๆใช้แค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อยไม่เกินห้านาทีก็ได้รับ ยู ซี แล้วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเติมจากเว็บ Pubg โดยตรงไม่มีโดนแบนแน่นอนหากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ แอด Top Up Gamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับเติมดีเติมไวเติมปลอดภัยเติมที่ Top Up Gamer
Marked a location. Form up on me.
เชิงหนาหมาชิบะจริงเลย เฮ้ยเฮียไม่หมดเหรอวะ ชิบหายละ ยังไม่หมดยังไม่หมดบ้านบวกมีคนอีก คนเยอะจังวะ อ๋อกูเห็นละ เฮ้ย
Watch out!
หมดช้าจังวะ อ่ะชุบได้เลยครับเพื่อนเขาน็อกละเขาโดนไฟผม มามามาชุบผมเลย ตายแล้วครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ้ายเกือบตายว่ะ หมวกสามไม่มีละ เมื่อกี้หมวกหายเลย คน มีคนมาข้างหลังครับ พาราไดซ์เลย
ใช่ครับ
ใช่ครับเขายิงอยู่เมื่อกี้ เห็นละ น้องสอง
เต็มที่อ่ะ
ไม่แน่ใจครับ น็อกไปสองตัวแล้ว
นู่นนู่นครับ
เฮ้ย
Marked a location.
ผมได้ยินเสียงเหมือนคนนอนว่ะ มีอีกอะตรงนั้นเหรอครับในในบ้านเหรอ
ตรงนั้นมีมีใช่ครับคนหนึ่งครับ
โอเคน็อกไปสองละเหลือคนหนึ่ง เห็นละ โอเคหมดเพื่อน ภาษาอะไรวะนะภาษาจีนนะนะ ใช้หน้า number one มีเกาะใหม่ให้ผมบ้างไหมเนี่ยมันยิง เกาะสองก็ได้ไม่เป็นไร ไปเข้าวงกันเถอะเรา พอจะไปจะไปก็มีแขกมาน่าจะเป็นตัวเพื่อนของไอ้นั่นแหละไอ้เพื่อนของไอ้ตัวที่ผมปาไฟน็อกบนชั้นสองอะ
อ๋อ เพราะว่ามันน็อก
พาจะพาเพื่อนมาแก้แค้นตายพร้อมกันเลยไปกับล็อบบี้
ตัว เฮ้ย
โอเคจัดมัน ตีสุดท้ายวะเนี่ยสี่คน
น่าจะใช่
แต่
หมอกลงมองไม่เห็นเลย
แต่ว่าเราจะมองเห็นใครไหมเนี่ยชีวิต ขับรถ
เสียงเสียงรถครับ
หมดเพื่อน
โอ้โหแสดงว่าตีแยก
ใช่เหลือเศษสองคน เมื่อกี้ล่วงรถเลยขอโทษนะครับ ตำรวจโบก เฮ้ย เอ ดับเบิลยู
<laughs> โบกกะแรง
วงบีบฝั่งเรามาเนี่ยเราเล่นบนเขาดีกว่า
ได้
รอคราวนี้แหละ ไม่ต้องไปไหนแล้ว รอรออย่างเดียวมองมองอะไรก็ไม่เห็นอยู่ดีขาวจั๊วะ
มองยาก ธรรมดาก็ดูยากก็หมอกลง
ใช่ครับ ตอนนี้เราจะได้กินไก่ไหมนะเพื่อน
น่าจะได้
น่าจะแสดงว่าไม่ชัวร์
เพื่อนเล่นเก่งมาก
โอ้ยผมไม่เก่งหรอกครับ
โอ้โห
จังหวะมันได้เฉยๆผมไม่เก่งหรอก
โอ้โห ตั้งแต่ลงมาขึ้นคิวไม่หยุดเลย อ้าว ตายไปตัวหนึ่งเหลือตัวเดียวครับ
ตัวที่ตายไปน่าจะเป็นบอทปะโดนวงเหรอหรือว่ามีคนยิง
โดนวง
โอเค ตัวสุดท้าย
ยากละ
อ๋อวงไปฝั่งนู้นตาย
<laughs>
วงแกล้งเราเฉย อะไรครับเนี่ย
ตุ่มซะดี
อืมในบ้านจะมีคนไหมนะ เสียวเสียว
นั่นนะเสียวในบ้าน เดี๋ยวผมเช็คในบ้านให้นะ
ไปไปด้วยกันเลย เผื่อจะได้ช่วยกันทัน อืมในบ้านเหรอ
บ้านนี้ไม่มี
ตาเอ๋ ตาเอ๋ไม่มี
<laughs> โล่ง
สะพานจะมีคนไหมเนี่ยเสียวเสียว
บ้านไม่มี
สะพานนี่แหละ รอวงก่อน เอ้า รอวงก่อนก็ได้ฮะเผื่อวงมันตีกลับมาที่เราแต่ว่าเป็นไปได้ต่ำมาก
ต้องเสี่ยงดู
เพราะว่าเมื่อกี้ก่อนหน้านี้พื้นที่ฝั่งเราอ่ะมันเยอะนะ อยู่ดีแม่งตีไปฝั่งนู้นเฉยเลย
ใช่ บีบไปเรื่อยๆวงแกล้ง
พวกเราเก่งเกินนะสองคนเราอ่ะ เขาเลยแกล้งเรา
ผมฆ่าแค่สองเอง
ผมฆ่าเจ็ดตัว
อืมลุ้นวงอะ
เอาเรียบร้อย
โอ้โห เรียบร้อย
ไป ขึ้นสะพานวัดแม่งไปเลยไปจบจบไป
เอาจริงนะเพื่อน
ตัวเดียวเอาจริงคนเราเกิดมาครั้งเดียวตายครั้งเดียว
สุด
เพื่อนไม่เคยฟังเพลงเหรอยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวกระเจียวข้าศึกอะ What? What the fuck?
อันสุดท้ายไม่น่าใช่
อ๋อเหรอไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ผมเห็น
หึ ตรงไหน
ไม่เคี้ยวมอเตอร์ไซค์
อ้าว
โอ้โห เห็นขาวๆ คันนี้ปะเนี่ยตาเอ๋ไม่มี
เห็นเห็นขาวๆไม่ได้เลย เดี๋ยวผมวิ่งรับกระสุนเองเพื่อนยิง
ไม่เป็นไรครับ เราต้องวิ่งคู่กันมันยิงไม่หมดสองคนหรอก
รอวงอีกทีนึง จะเป็นไงโอ้โห
อาจจะน้ำไม่เต็มเลยเพื่อน โอ้โหหนีกูอีก ไอ้ห่าวงจบบนเขา โอ้โหซวย
สวยเพื่อน
รู้ว่ามันอยู่บนเขาวะ
มันจะรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เพื่อน ไป เราต้องมูฟละ โอ้โหจะมาแพ้เพราะอย่างนี้ไม่ได้นะวงหนีอย่างเดียวเลยอะ
ในบ้านน่ะน่าเอาไงดี แต่ผมดูทางขวา
ไม่ทราบเลยครับ เนี่ยมันไปอยู่ไหนวะ
งูเหรอ
บนเขาเปล่าเพราะผมไม่เห็นตรงนี้เลยเนี่ย
เอาไงดี
เนี่ยแถวนี้มันไม่มีสักตัวเลยนะหรือว่าซอกเขาวะซอกข้างหน้าเราเนี่ย
อย่า อย่าบอกต้องปั๊มยาสู้ถ้ามันอยู่บนเขา
ได้ยินละ
เอาไงเพื่อน
แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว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 
บนเขาเหรอ
ผมได้ยินมันขึ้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 นแต่ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนอะมันนิ่งมากเลยอะ หรือมันอยู่ข้างบนวะ
อะไรจะขนาดนั้น ผมว่าข้างบน ต้องปั๊มยาสู้เพื่อน
แบบนี้ปั๊มไม่ได้อ่ะวงแรง อาจจะน้ำให้เต็มเลย
หลังหินนะบอก ถ้าไม่หลังหินก็บนเขา
โอ้โหไม่มีละหินเนี้ยไม่มีคน เหี้ยบนบนเขาโอ้โหซวยจัดชิบหายแล้วเพื่อนเอ้ย
มึงจะไม่เล่นเลยเหรอ
โอ้โหตายแล้วแล้ววงมันต้องโดนวงมันชนเราก่อน
ใช่ ขึ้นไม่ได้แล้ว
โอ้ตายแล้วชีวิต
เล่นมาซะดี
วัดดวงไปแล้วกันวะ แม่ง
ทางนี้ขึ้นได้อยู่เพื่อนมาไหม
โอ้ยระเบิด เฮ้ยได้วะ
เอาไงเพื่อนมันอยู่ไหนไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
รอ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 
ไหนวะ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เสร็จแล้ว เพื่อนเอาให้ได้นะ
ร้อน
มันวิ่งไปนู่นแล้วเหรอเพื่อน เนี่ยมาออกขวามาแล้ว ออกขวามาแล้ว
มันเจ็บแล้ว
ระวังระเบิดนะเพื่อน มันปาระเบิดมาระวัง อือหือ ระเบิดเยอะจัด
ชุบดีกว่า เล่นด้วยกัน
เฮ้ย
สโมกสโมก
อะไรน่ะ
เอาจะเอาไงเอา
ระเบิดมันน่าจะหมดแล้วเหรอเพื่อน
มีระเบิดให้ผมปะ
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว สุดยอด
อ๋อ อุตส่าห์จะ
<laughs>
อุตส่าห์จะญาติดีด้วยซะหน่อย
มันไม่ดีอ่ะ
ใช่
เจอกันเพื่อน
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊กรู